ธรรมประวัติของหลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญแห่งวัดป่าวิเวกวัฒนาราม บ้านห้วยทราย คำชะอี มุกดาหาร นำมาจากหนังสือเรื่องผู้มากมีบุญเพื่อให้เป็นปูชนีแห่งธรรม รวบรวมและเรียบเรียงโดยพระครูวิเวกธรรมธารี พระธรรมธโร ครูบาแจ๋ว บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอก Yanaphon Youngyuen ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ 114 ปีชาตกาลของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ ธรรมประวัติ หลวงปู่จามมหาปุญโญผู้มากมีบุญ ตอนที่ 50 หลวงปู่จามมหาปุญโญ กลับมาเยี่ยมบ้านเกิด ปีพุทธศักราช 2506 เมื่ออายุได้ 53 ปี ลงมาเยี่ยมบ้านเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกลงมาแต่ปีพุทธศักราช 2489 ลงมาครั้งที่สองนี้ ที่อยู่จำพรรษาปากทางแม่แตงก็มั่นคง พออยู่จำพรรษาได้ตลอดไป เพราะได้สัปปายะครบถ้วนพอควร เหตุที่ลงมานั้นไม่รู้อย่างไร ใกล้ออกพรรษาจิตก็มักสะดุ้งคล้ายกับตกใจ แต่ไม่ใช่อาการตกใจ หลับนอนก็ฝันถึงแม่ออกบ่อยๆ เกือบจะทุกคืน ก็เลยมาพิจารณาว่า หรือจะเป็นเพราะว่าแม่ออกป่วย ถ้าไม่ป่วยก็คงคิดถึงเราขนาดหนักก็เป็นได้ จึงบอกให้โยมไปนิมนต์เอาท่านอาจารย์ตื้อมาจากน้ำตกแม่กลางทางขึ้นดอยอินทนนท์ให้มาอยู่ด้วย เพื่อรักษาสำนักรักษาศรัทธาไว้ เพราะถ้าหากไม่รักษาเดี๋ยวพวกพระและศรัทธาทางฝ่ายนิกาย เขาจะเข้ามาอยู่แทน ไม่ใช่เราจะไปหวงที่ติดถิ่นติดญาติโยม แต่เป็นความต้องการของญาติโยมเอง อีกอย่างลึกๆแล้ว เราก็จะได้อยู่ปฏิบัติรับใช้ใกล้ชิดศึกษากับท่านอาจารย์ตื้อ พอลงมาถึงบ้านแล้วก็จริงอย่างที่ฝัน แม่ออกคิดถึงเรา เพราะได้ข่าวว่าพระรูปหนึ่ง รูปร่างหน้าตากิริยาท่าทางตามที่พระที่เดินธุดงค์ขึ้นเมืองเหนือมาเล่าให้ฟังว่า ได้ป่วยเป็นไข้ป่าตาย แม่ออกก็เป็นอะไรกังวลอยู่ ตัวเราภาวนาอยู่ก็ว่าจิตสะดุ้งไหวอยู่ ตลอดปลายพรรษา การลงมาคราวนี้สะดวกรวดเร็ว เพราะมาทางรถไฟแต่เชียงใหม่ ลงมาลพบุรี จากลพบุรีมาลงที่สถานีภาชี ต่อจากภาชีมาลงอุบลราชธานี แล้วก็เดินจากอุบล มาอำนาจมาเลิงนกทาบ้านกุดแห่นิคมคำสร้อยตัดดงตัดป่าบ้านโคกป่งเปือยมาบ้านกลางบ้านบกบ้านบากเข้าบ้านห้วยทราย มาถึงแล้ว แม่ออกก็ร้องไห้อีก เราก็ว่าให้ คุณแม่อย่าร้องไห้เนอะถ้ายังร้องไห้จะกลับเชียงใหม่เดี๋ยวนี้ล่ะ ว่าเท่านี้คนเฒ่าก็หยุดร้องไห้ แล้วคนเฒ่าก็ขอให้อยู่ด้วย จะอยู่วัดหนองน่องก็ได้จะอยู่วัดป่าช้าก็ได้ เราก็ไม่รับปาก คนเฒ่าปรารภ อยากจะทำบุญหาปู่ย่าตายายกับพ่อออกก็เอะอะชักชวนลูกหลานญาติมิตรจะทำบุญอุทิศ ก็ตกลงกันได้แล้ว ได้ข้าวของเครื่องให้ทาน จัดเป็นเครื่องอัฐะ4 กอง ผ้าไม้ผ้าขาวอีกของอยู่ของใช้อย่างอื่นอีกมาก ทำอยู่บ้านห้วยทรายก่อน สำนักแม่ขาวกับพระวัดป่าช้าบ้านห้วยทราย ผู้ข้ามาถึงทีแรก พักอยู่ดอนหนองน่อง พอจะทำบุญก็เลยย้ายมาพักอยู่กับหมู่พระวัดป่านี้ วันขึ้น8 ค่ำทำอยู่บ้านห้วยทราย วันขึ้น15 ค่ำเดือน3ไปทำอยู่บ้านหลุบปึ้ง กับท่านอาจารย์บุญมี หรือหลวงปู่มหาบุญมีสิรินทโร นิมนต์อาจารย์ล่าเขมปัตโต กับพระเนนลงมาแต่ภูเก้า มารับทายทานร่วมกัน แต่แบ่งส่วนแยกไว้แล้ว ทำบุญแล้วเสร็จก็กลับมาอยู่หนองน่อง ลงอุโบสถวัดบ้านหลุบปึ้งนั่นละ่ะ มาเทศธรรมบอกสอนแม่ออกแม่ชีหลายคนด้วยกัน แล้วก็ไปพักอยู่กับท่านอาจารย์มหาบุญมีบ้านหลุบปึ้ง ขึ้นไปพักอยู่กับอาจารย์ล่าลายภูเก้า แล้วก็กลับมาลาแม่ออกขึ้นเมืองเหนืออีก ขึ้นเมืองเหนือคราวนี้ล่ะ ที่เอานายสมัครเสียงล้ำขึ้นไปด้วย ท่านอาจารย์มหาบุญมีสิรินทโรนี้ ท่านมาจำพรรษาอยู่บ้านหลุบปึ้งอยู่หลายปี ตั้งแต่พุทธศักราช 2506 ถึงพุทธศักราช 2510 ผู้ข้าลงมาคราวนั้นจำได้ว่า ท่านมีหมู่อยู่หลายรูป มีท่านคำผอง กุศรจิตโต ท่านขานติขวีโร วัดอยู่เวียงเชียงรุ้ง วัดป่าบ้านห้วยทรายนี้ท่านก็เคยอยู่ เมื่อปีพุทธศักราช 2494 ก่อนที่จะไปอยู่บ้านหลุบปึ้ง ท่านอาจารย์มหาบุญมีนี้ คุ้นเคยรู้จักกันมาเมื่อครั้งเป็นเณรอยู่เมืองอุบล เพิ่นบวชอยู่วัดศรีทอง ผู้ข้าบวชอยู่วัดสุทัศน์ เกิดปีเดียวกัน ผู้ข้าเกิดเดือน 6 เพิ่นเกิดเดือน 11 ปีจอ เป็นหมู่เณรสมัยอยู่เมืองอุบล แล้วย้ายไปอยู่ขอนแก่น พอมาพบปะกันอีกคราวนี้ โอ้โห ท่านดีใจที่ได้พบปะเห็นกัน โลกกลมนอ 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 คุณจาม ไปอย่างใดมาอย่างใดอยู่ใสล่ะ เป็นอยู่อย่างใดเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่า เพิ่นบวชอยู่วัดศรีทอง พุทธศักราช 2474 พรรษาของเพิ่นมากกว่า 9 พรรษา เป็นครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง ที่สุปฏิบัติเป็นหมู่พักพวกเพื่อนฝูงกันมาแต่ก่อนเก่า เป็นกัลยาณมิตรกัน เพิ่นอยู่จำพรรษาบ้านหลุบปึ้ง มีหมู่พระเณรอยู่ด้วยกับเพิ่นหลายรูปหลายองค์ ท่านอาจารย์มหาบุญมีสิรินทโร เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ อายุเพิ่นอ่อนกว่า5 เดือน ผู้ข้าเกิดเดือน 6 เพิ่นเกิดเดือน 11 ปีจอ ท่านอาจารย์สิมพุทธาจาโรเกิดปีรากา พากันอยู่ด้วยกัน แต่ยุคสมัยเป็นเณรอยู่เมืองอุบล ย้ายไปขอนแก่นก็ไปอยู่ด้วย แต่เพิ่นเป็นเณรของวัดศรีทอง บวชเณรก่อนผู้ข้า ผู้ข้าเป็นเณรวัดสุทัศน์ วัดเรานี้คือวัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพิ่นเคยมาอยู่จำพรรษาปีพุทธศักราช 2494 ถึง 2495 หมู่พวกพ่ออียิ้ม ผู้ใหญ่จูมผิวขำ น้องชายผู้ข้า เป็นผู้ดูแล เมื่อบวชเป็นพระแล้ว ลงมาจากเชียงใหม่มาอยู่บ้านนี้ เพิ่นก็มาหาอยู่หลายครั้ง ขอให้ไปเทศอบรม อยู่วัดอำเภอพนมไพร วัดอำเภอสตึก สุดท้ายย้ายมาอยู่มหาสารคาม ปีพุทธศักราช 2532 โยมนายช่างปรีชา วิทยาตมาพร ถูกเพิ่นใช้ให้มานิมนต์ให้ไปช่วย อธิษฐานจิตพระพุทธรูปหินแกะสลัก ลักษณะของพระพุทธรูปก็เหมือนกับอาจารย์มหาบุญมี ใครสร้างก็คล้ายเหมือนผู้นั้น อาจารย์ล่าลาย เขมปัตโต อยู่ภูเก้ากับท่านอิน ตอนนั้นเป็นเณรใหญ่อายุ 18-19 ปี พออาจารย์ล่าเห็นหน้าเราแล้วก็ร้องโอ้ขึ้นมาทันที องค์นี้เองรูปนี้เอง ที่หลวงปู่มั่นสอนเป็นพิเศษแนะนำเป็นกรณีพิเศษ ที่แท้เป็นญาติพี่น้องพวกเฮานี่เองโอ้ยเป็นบุญแท้หนอญาติพี่น้องพวกเฮา อาจารย์ล่าลายเพิ่นว่า เพิ่นจำได้ว่า เมื่อคราปีพุทธศักราช 2487 เพราะเป็นปีแรกที่เพิ่นเข้ามาอยู่ศึกษากับเพิ่นครูอาจารย์มั่น และได้ฟังเพิ่นครูอาจารย์มั่น เทศนาเรื่องโพธิปักขิยธรรม แต่หัวค่ำจนเที่ยงคืน ที่แท้ก็เป็นญาติพี่น้องกันนี้เอง เพราะจำชื่อไว้ได้ตอนที่ท่านอาจารย์หลุยนำกราบเรียน กับตอนที่เพื่อนครูอาจารย์มั่นถามย้ำขึ้นว่า เป็นจังไดท่านจามฟังเทศพอได้ความดีบ่ อาจารย์ล่าลายก็อยู่ทำประโยชน์ให้กับญาติพี่น้องบ้านแวง เท่าหูตึงพ่อบักศิลลูกหลานหลายคน ได้รู้จักการทำบุญให้ทาน พากันดูแลบำรุงวัดภูจ้อก้อ สร้างวัดภูจ้อก้อเป็นฝ่ายพวกเริ่มต้น ระกำทุกยาก น้ำก็หายากขึ้นลงก็ลำบาก แต่อาจารย์ล่าลายก็อดทนอยู่สอนเป็นหลักอยู่ได้ เรื่องการสร้างสะพานข้ามลำห้วยขึ้นสู่วัดภูจ้อก้อบ้านแวงว่า เริ่มแรกหาระดับน้ำวัดอย่างไร กะประมาณอย่างใดก็ไม่ได้ไม่ลงตัว มันยังเอียงอยู่สูงต่ำอยู่ ก็เลยได้บอกโยมเขาว่าให้ปักไม้ลงไปในห้วย3 หลัก ตรงกลางและ2 รอบข้างให้เอาระดับน้ำในห้วยเป็นแบบ อาจารย์ล่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นช่างก็เก่งอยู่ แต่ไม่เก่งในช่างระดับน้ำพอปักหลักแล้ว จับระดับน้ำก็ได้ความ จนปักเสาสะพานได้ระดับเดียวกัน จากนั้นก็วางคานได้ เอ้ามีปัญหากับโยมเจ้าของที่หัวท้ายสะพานเขาไม่อยากให้ ก็เลยบอกกับพ่อบักสินในสุดชาหรือถนอมวงเสน่ห์โยมน้องชายผู้ข้า ให้เอาเงินของผู้ข้าที่รับทานไว้36 บาทให้แก่โยมเจ้าของที่ดินเขาจึงยอม บอกว่า อาตมาขอซื้อที่ดินหัวท้ายสะพานกับตัดถนนจากนี้ผ่านดินของโต แล้วตัดขึ้นตีนภูเขา อาตมาจะให้36 บาทโต เธอจะพอใจหรือไม่ เขาบอกว่ามากไป เงินให้ผมมากไป เราก็ว่า ไม่เป็นไรหรอกโตเป็นคฤหัสถ์ใช้จ่ายนั่นนี่มากมายรับไปเถอะ สะพานข้ามห้วยขึ้นภูจ้อก้อ ยุคสมัยสะพานไม้ ได้ไปร่วมกับอาจารย์ล่าเขมปัตโต ช่วยเหลือกันอยู่ในคราวยุคสมัยทุกยาก แรกเริ่มตั้งแต่สมัยที่ตุอินบวชเป็นตุใหม่ๆลงมาคราวนี้ ผู้ข้า ยังไม่รับปากแม่ออกว่าจะอยู่ด้วย เพราะยังคิดถึงเมืองเหนือมากกว่าอยู่ อีกอย่างหนึ่ง ก็วางใจสบายใจอยู่เพราะพ่ออียิ้มในจูมผิวขำน้องชายผู้ข้าก็ดูแลแม่ออกได้อยู่ แต่ภายในเราก็เป็นห่วงแต่แม่ออกอยู่บ้าง แม้ว่าจะได้รับการอบรมจากครูบาอาจารย์แต่รุ่นแรกดั้งเดิมต้นวงมาก็ตาม จิตใจคนเฒ่ายังเป็นห่วงเป็นกังวลกับผู้ข้ามากกว่าคนอื่นๆ เพราะคนเฒ่าว่า อีแม่เห็นสวรรค์ตั้งแต่ยังไม่ได้ตายก็เพราะบุญบวชของครูบานี่เอง ลงมาแล้วจะอยู่เทศสั่งสอนก็เฝ้าแต่อยากหนีกลับไป สาวเมืองเหนือแม่งามแท้บ่ แม่ออกว่าให้ จิตใจภายในของเราก็หวั่นไหวอยู่บ้าง แต่ก่อนมันเฉยอยู่ได้ไม่ห่วงใครไม่กังวลกับใคร แต่พอมาเห็นแม่ออกแก่เฒ่ากว่าเก่าแล้วนี่ เราก็ใจอ่อน แต่ก่อนไปก็ให้ที่อยู่สำนักบ้านปากทางไว้เพื่อจะได้ติดต่อไปมาหาสู่กันได้หากจำเป็น กลับขึ้นไปอยู่เมืองเหนือ จำพรรษาที่บ้านปากทางอีก2 พรรษา ร่วมอยู่กับท่านอาจารย์ตื้อ ออกพรรษาปีพุทธศักราช 2508 พ่อทิศพรหมมาบ้านช่อแล อยากได้พระธุดงค์ไปอยู่ด้วยจะได้ทำบุญ จึงได้ลาท่านอาจารย์ตื้อไปอยู่บ้านช่อแล สร้างสำนักสงฆ์ในสวนลำไยของพ่อทิศ ตั้งชื่อ อุทการาม เพราะอยู่ติดน้ำแม่งัด ต่อมานายมนตรีดวงจิตเขามาซื้อที่ดินมาบำรุงวัด มาสร้างเสนาสนะถาวรขึ้นมา จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นจิตตาราม เอานามสกุลมาเป็นชื่อวัด ขอเชิญท่านผู้สนใจ ได้โปรดติดตามรับฟัง ธรรมประวัติขององค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ ผู้มากมีบุญ ตั้งแต่ตอนที่1ถึง70ให้ครบถ้วนต่อไป เพื่อจะทำให้เราท่านทั้งหลาย ได้ทราบถึงธรรมประวัติและปฏิปทาขององค์ท่าน และเข้าใจในสารธรรมได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เพื่อน้อมนำมาเป็นแบบอย่างแนวทางประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมสืบไป ธรรมประวัติ หลวงปู่จามมหาปุญโญผู้มากมีบุญ ตอนที่50นี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิตสื่อธรรมะนี้ เพื่อน้อมบูชาคุณ องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ โดย นางสาวอมลวรรณ โพธิชัยรุ่งเรือง และคุณแอนเดรีย ซาลแมน พร้อมครอบครัว ขออุทิศบุญกุศลเป็นปฏิทานนามัยให้แก่ บุพการี ญาติพี่น้อง ผู้มีพระคุณ และสรรพสัตว์ที่เคยล่วงเกินกันมาทุกภพทุกชาติ สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามตัดต่อแก้ไข ห้ามทำเพื่อการค้า